สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องครูสล็อตออนทัวร์นะครับผมอยู่กับผมนะครับครูเบนซ์นะครับ วันนี้ครูเบนซ์ก็จะพาไปตะลุยโจทย์นะครับผมตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ นะครับในหัวข้อเรื่องครนและหรมครับผม จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังได้ เรามาดูครับ ครูเบนซ์จะไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ ดูครับโจทย์ข้อแรกครับ กำหนดให้หรม ของ8และ16คือ A อันนี้คือตัวอย่างที่1นะครับ ครนของ16และ20คือ B อันนี้คือ โจทย์ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าจงหา 2a บวก 4b นะครับผม อันนี้คือโจทย์ข้อที่3เราต้องมาแก้ทีละโจทย์นะครับ1หาหรมนะครับหรมของ8และ16คืออะไรครับ คือ8นะครับผม2ครน16กับ20นะครับผม คืออะไรครับ4 4 16 4 5 20ครนคือ80นะครับผม80แล้วเราเขาบอกว่า เขากำหนดให้ A เนี่ยเป็นหรมของชุดนี้ แสดงว่า A เท่ากับ8นะครับ และ B เป็นครนของชุดนี้นะครับ B เท่ากับ80แบบนี้นะ เราก็เลย ทำโจทย์ข้อที่3ได้นะครับ 2a a คืออะไรครับ8นะครับผม บวกกับ 4b b คืออะไรครับ80นะครับผมข้อนี้ตอบ เท่าไหร่ครับ336ข้อนี้ตอบงองูแบบนี้นะครับผม จะง่ายๆสักนิดนึงนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับผมครนของ51 136และ204นะครับผม อันนี้โจทย์เบสิกเลยครับ เข้าม.1 ต้องทำได้นะครับผม เอาอะไรหารดีครับ ง่ายๆครับ3ครับ3 1 3 3 7 21 3 4 12 3อะไร16ไม่ได้นะครับผม3 6 18 ลด 2 3 8 24เราดูครับ อะไรอีก4นะครับลอง4เนี่ย4 32ลด1 4 4 16 4 1เป็น4 4 7 28 17นะครับผม เราได้ละครนก็คือเอาชุดนี้คูณชุดนี้คูณชุดนี้ คูณนี้คูณนี้แล้วก็คูณนี้ นะครับผมข้อนี้จะตอบ408นะครับผมเราลองคูณกันดูนะครับ โจทย์ครนหรมจะง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับทริคในการทำโจทย์ ครนและหรมคือ บางครั้งมันจะไม่ให้ กำหนดว่าหาหรมของชุดนี้หาครนของชุดนี้เราต้องตีโจทย์ให้ออกนะครับ โดยข้อนี้นะครับเรามาดูครับ น้อยที่สุดคือครนนะครับเราก็หาเลยชุดนี้นะครับ เอาแม่อะไรดีแม่4แล้วกันนะครับ4 6 10 4 4 9 36 40เป็น40นะครับผม แม่3นะครับ3 1 3 3 3 9โอเค คงหารไม่ได้แล้ว เรามาดูครับครนก็คือชุดนี้คูณชุดนี้ แล้วคูณชุดนี้แล้วก็คูณชุดนี้นะครับ ข้อนี้จะตอบว่า12คูณ3 36คูณ10เป็น360ข้อนี้ตอบ360นะครับผม ดูข้อต่อไปครับ จำนวนนับ2จำนวนนะครับ ที่มีหรมคือ4หรมคือ4คือตัวข้างหน้านะครับครนคือ60อันนี้คูณนี้คูณนี้ได้60 2จำนวนนะครับ เขาบอกว่าจำนวน1คือ12จำนวน1คือ x นะครับเขาให้หา x ข้อนี้ เรามาดูครับ4 12หาร4ได้3นะครับเขาบอกว่าครนคือ60 60 12เนี่ยใช่ไหมครับ4คูณ3คือ12เอา12ตั้งเอา60ตั้งหารด้วย12นะครับได้5อันนี้ก็จะได้5นะครับผม แล้วเราก็มาดูครับ x หาร4เท่ากับ5นะครับ x เท่ากับ5คูณ4 x ตอบ20แบบนี้นะครับผมข้อนี้ตอบ20ลองตรวจคำตอบดูครับ4 3 12 4 5 20คูณกันได้60ครนหรมคือ4ถูกต้องนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้จะยากสักนิดนึงนะเป็นระดับม.ปลายนะครับผม ยาม3คนผมให้เป็น A B และ C นะครับผม ตีระฆังพร้อมกัน คนแรกตี24นาทีนะครับคนที่2ตี32คนที่3ตี40นาทีนะครับผม เขาบอกว่าเริ่มต้นตีพร้อมกันนะครับเริ่มต้นตีพร้อมกัน อย่างน้อยกี่ชั่วโมง ถึงจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยคืออะไรครับ ครน.เรามาดูครับ 8 3 24 8 4 3 12 8 40 มีอะไรหารได้ไหม ไม่มีแล้วครับ เรามาคูณกันเลยครับ 24 คูณ 4 96 คูณ 5 480 นะครับ เราดูครับที่เราทำเนี่ย 24 32 40 เป็นหน่วยเป็นนาทีใช่ไหมครับ นาที แต่โจทย์ก็ถามหาชั่วโมงนะครับ เราต้องแปลงนาทีให้เป็นชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะครับผม ก็เลยเอา 60 มาหารนะครับ จะเท่ากับ 8 ข้อนี้ตอบ 8 นะครับผม เรามาดูว่ามังคุดกิโลกรัมละ 30 มะม่วงกิโลกรัมละ 20 ต้องการซื้อผลไม้อย่างน้อยกี่กิโล อย่างน้อยคืออะไรครับ ครน.ของ 20 และ 30 คืออะไรครับ คือ 60 อย่างน้อยเนี่ย แต่ละอย่างน้อยเนี่ย คือต้องซื้ออย่างละ 60 บาทนะครับผม เขาบอกว่า 1 กิโลเท่ากับ 30 แบบนี้ 1 กิโลเท่ากับ 20 นะครับ เราจะซื้อทั้งหมดเนี่ย อย่างละ 60 60 บาทนะครับผม 1 กิโลเท่ากับ 30 2 กิโลเท่ากับ 60 นะครับผม มังคุด 2 กิโลเท่ากับ 60 นะครับ แล้วก็มะม่วงนะครับ 1 กิโลเท่ากับ 20 2 กิโลเท่ากับ 40 3 กิโลเท่ากับ 60 นะครับผม แสดงว่าเราต้องซื้อ 3 กิโลนะครับ เขาบอกว่าทั้งหมดกี่กิโล เราก็นำกิโลมาบวกกันนะครับ 2 คูณ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 นะครับ ข้อนี้ตอบ 5 นะครับ เรามาดูครับข้อนี้ กระดาษวาด ข้อนี้ต้องวาดรูปนะครับ กว้าง 120 ยาว 420 นะครับผม ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรการหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านครับ ให้ได้พื้นที่มากที่สุด โดยไม่เหลือเศษ จะได้กี่แผ่น เรามาดูครับ ด้านคูณด้านนะครับ เรามาดูมากที่สุด โจทย์ keyword คือมากที่สุด มากที่สุดคืออะไรครับ การหาหรมนะครับ แม่อะไรดี แม่2นะครับ 2 6 10 2 2 4 2 1 แม่3 3 20 3 7แม่10นะครับ10 2 17 5หรมคือตัวนี้ครับ ตัวที่เรานำไปหาร2คูณ3เป็น6 6คูณ10เป็น60เราดูแล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีด้านละ60นะครับผมแล้วเรามาดู เรานำ60เนี่ยไปหาร ทั้งด้านกว้างและด้านยาวนะครับผม อันนี้คือ2ลูก สมมุติว่ามันตรงนะครับ อันนี้คือ2ลูกนะครับ ด้านกว้างจะมี2ลูกแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมเอาลองดูด้านยาวนะครับ ด้านยาวหาร60จะเหลือ แสดงว่ามี7นะครับผม แล้วเรานำมานับดูเขาบอกว่า ด้านละเท่าใด ด้านละเราตอบไปว่า60นะครับผม60เพราะเราหาหรมนะครับ แล้วมันจะได้กี่แผ่นนะครับ เรามานับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบกอไก่แบบนี้นะครับ ต่อไปข้อ8นะครับ จำนวนที่มากที่สุดนะครับ มากที่สุดคืออะไร หรมนะครับ เราต้องตีโจทย์ให้เป็นนะ หาร105เหลือเศษ1หาร122เหลือเศษ5เรามาดูครับ การทำเศษส่วนหรมนะครับจำไว้นะครับ เราต้องเอาเศษส่วน ไปลบก่อนนะครับ ก็ได้แบบนี้105ลบ1เท่ากับ104 122ลบ5เท่ากับ117แล้วเราค่อยหาหรมนะครับผม ซึ่งข้อเนี้ยเราเอาโจทย์เนี่ยมาแทนค่าได้เลยนะครับ จะตอบ13นะครับผม เพราะว่ามี13ที่หารลงตัวนะครับ ต่อไปนะครับจำนวนเต็มบวก i บวกนะครับ ที่น้อยที่สุดน้อยที่สุดคืออะไรครับ ครน ที่หารด้วยชุดนี้แล้วเหลือเศษ4เท่ากัน อะไรที่มันเท่ากันครับดู จะต้องนำไปบวก ที่หลัง เรามาดูครับ เราหา ครนของชุดนี้ เอาแม่3ง่ายๆ3 3 9 3 4 12 3 12นะครับครนเนาะ4 1เป็น4 4 3 12 3 1 3อ่ะครนคือ36นะครับผมข้อนี้ <coughs> เหลือเศษเท่าไหร่ครับแล้วก็นำไปบวก ข้อนี้ตอบ 40 แบบนี้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับตะลุยโจทย์ ก็ได้หาร 2 เหลือเศษ 1 หาร 3 เหลือเศษ 2 และหาร 4 เหลือเศษ 3 เรามาดูนะครับ ข้อแบบเนี้ยคือแนะนำว่าให้เอาคำตอบ แต่ละข้อมา พิสูจน์เลยครับ เรามาดู ทำชุดแรกนะครับ3หาร2 41ตั้งหารด้วย2เหลือเศษ1ไหม เหลือถูกต้องนะครับ43หาร2เหลือเศษ1ไหมเหลือ ต่อไป45หาร2เหลือเศษ1ไหม เหลือ ต่อไป47หาร2เหลือเศษ1ไหมเหลือ คือทุกข้อในกรณีที่1คือถูกหมดนะครับมาดูกรณีที่2 3หาร41เหลือเศษ2ไหม3 1 3 3 3 9 10 11เหลือเศษ2อันนี้ถูก ต่อไปนะครับ3 1 3 3 4 12 13เหลือเศษ1ผิด ก็เลยตัดข้อนี้ออก ต่อไปนะครับ3 45เลข3นะ3 1 3 3 5 15อ้าวไม่เหลือเศษอันนี้ก็ผิดนะครับ ต่อไปนะครับ3 47 3 1 3 3 5 15เหลือเศษ2ถูกนะครับผม ถูก2กรณีก็เอา2กรณีมาแข่งกันนะครับในกรณีที่3 4 1 4อ้าวเหลือเศษ1เศษ1นะครับเขาบอกว่าต้องเหลือเศษ3ฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับเรามาดูข้อ สุดท้ายนะ47 4 1 4 4 1 4 4 5 6 7เหลือเศษ3พอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ47แบบนี้นะครับผม คณิตศาสตร์นะครับผมไม่ยากนะครับ ถ้าเราหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทำความเข้าใจมัน นะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเบนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม หมั่นฝึกฝน ทบทวนวิชาคณิตศาสตร์บ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ